มาฮ่องกงครั้งแรกหรือเปล่าบาส
ครั้งแรกครับ
จริงอ่ะยังไม่เคยมาเหรอ
ยังไม่เคยมาเลยครับ
สภาพอากาศเป็นไง
ดีครับน่าอยู่มากอากาศกำลังเย็นๆสบายไม่หนาวมาก
ยกเว้นอาหารในโรงแรม
ก็ทานได้ครับทานได้
<laughs>
<laughs>
ครับนี่กำลังจะไปไหนครับกับพี่เย็นฮะ
อ๋อเดินย่อยครับหากาแฟทานครับ
จะมีไหมเนี่ย
ก็ไปเรื่อยๆก่อน
ก็ พอหลายๆคนเปลี่ยนแปลงเนาะเก่งก็ไปอยู่กับพี่ตอง
ครับ
บาสก็ต้องมาอยู่กับพี่เย็น
ครับก็เป็นภาระผมอีก
<laughs> ทำไมอ่ะ
<laughs>
<laughs> ทำไมเป็นภาระอ่ะ
ล้อเล่นครับพูดเล่น
<laughs> ก็คือจริงๆแล้วก็คือสนิทกันตั้งแต่อยู่ในทีมชาติแล้วเนาะ
ใช่ครับเคยนอนด้วยกันอยู่ครับ
ก็เลยอยู่กับพี่เย็นนี่แหละ
ครับ
พี่เย็นก็ไม่มีอะไรไหมวันๆคุยแต่กับลูก
ใช่ครับเขารักครอบครัว เพราะว่าอดีตเคยทำเขาเจ็บปวด
อดีตอะไร
ไปดีปะ
เอาได้เดี๋ยวพี่เอาไปตัดออก
<laughs> เราไปหากาแฟกันเดี๋ยวไปดูกาแฟฮ่องกงฮะ
อะไร พอแล้ว
<laughs> เน้นอะไรเนี่ย <laughs> เน้นวิว
ร้านกาแฟอยู่ไหนอะ
เนี่ยเดินลองไปอยู่ตรงเนี้ยไม่รู้อ่ะ รถพวกนี้มัน แค่บอกให้ถ่ายรูปมันโอ้
อยู่ตรงกลางนั่นแหละ
อ๋อ
พี่เขาถ่ายให้อยู่
บอกให้ถ่ายรูป
โห
<laughs> อุตส่าห์ยืนรอ โอ้โห
เพื่อ
บาสเหมือนมาฮ่องกงอะนะ รู้เลยว่าต้องสั่งอย่างเงี้ย
ผมมั่วเอาครับ อะไร เอา coffee ร้อนเหรอ่ะ
นั่งก่อนเดี๋ยว
เอออะไร คาปูชิโน่ ครับ ไซส์เล็กกลางใหญ่
กลาง
No No Cold coffee
นี่อร่อยนะไอ้
ไม่เอาผมไม่เชื่อพี่หรอก
จริง
ไม่เอาอะ
บาสเมื่อกี้เห็นกดเยอะแยะเลยอะโอ้โหอย่างกับคนฮ่องกงอะเวลาสั่งเมนูกาแฟรู้ได้ไงอะ
ครับ มั่วเอาครับ
ว้าว
เมื่ออะไรเมื่อวานมากดผิดถูกๆ
ก็มั่วเมื่อวานไง
อ๋อนี่คือความจริงนะเมื่อวาน
มั่วเมื่อวาน
มากดผิดๆถูกๆแล้ว
ครับ
ที่นี่เขายังไงเวลาสั่งกาแฟที่นี่
ก็มันรวมกันครับระหว่างอาหารพวกแฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้รวมถึงแมคคาเฟ่หรือว่าทุกอย่างในร้านมันจะเหมือนว่าเป็นตู้ แบบคล้าย automatic เป็น touch screen ให้เราแบบก็จิ้มเลือกอาหารแล้วเขาจะออกใบเสร็จแล้วเราก็ไปจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์
อื ม มันย่นเวลานะมันย่นเวลาแต่จริงๆเมื่อกี้บาสบอกว่ามาสั่งข้างหน้าเลยก็ได้
ก็รับ ใช่ครับ ใช่
มากดทำไม <laughs> เดี๋ยวรอดูกาแฟฮะว่ารสชาติจะเหมือนไทยไหม เอาละกาแฟได้แล้ว ของใจเย็นกาแฟร้อนนะเย็นกินร้อนนะ
กินร้อน
กินร้อน ขอน้ำตาลเพิ่มฮะ โอ้โหของบาสกินมุงมิงฟุงฟิงมากเลย
บาสแล้วที่จะเอาอะไรคนอ่ะ
โอ้โถ
ไปเอามา ช้อนเอามาอีกถุงนึงน้ำตาลมาอีกแก้วนึงเอามาอีกเอามาอีกถุงนึง
อ่า สุดยอด น้องบาสทำให้ทุกอย่าง
มีน้องดีอย่างนี้ มีน้องดีมีชัยไปกว่าครึ่ง มาวางไว้ตรงเนี้ยมันไม่สกปรกอะ
ไม่เรา
นะ
ก็ใช้ผมล้างก้นแล้วต่อไป
รสชาติเป็นไง
จริงป่ะพูดเองนะ
โอ้โห รสชาติเป็นไงบาส
ไม่ขี้เหร่ก็ไม่ต่างอะไรทานได้ครับทานได้
เออพอกินได้
ครับ
อันนี้คืออะไรของบาส
มอคค่าปั่นครับ
อ่าโอเครอนานไปนิดแต่ก็พอกินได้
คนเยอะคนเยอะ
เออคนเยอะเดี๋ยวดูของพี่เย็นนะ อะไรอะเย็นเย็น
ครับปูร้อนครับ
คาปูร้อนนะครับ เดี๋ยวรอพี่เย็นชิม ใส่น้ำตาลเพิ่มไปแป๊บหนึ่ง
ต้องปิดฝา
อ่า
เพื่อที่จะไม่ได้กินฟอง
อ่าเนี่ยเหมือนผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟ
แล้วทำไง
<laughs>
มันต้องไงอย่างนี้ใช่ไหม
ยังไงฮะ
ใช่ น้ำเปล่าบ้านอร่อยนะ
เวอร์เวอร์
มุกเหรอ เอาเมื่อกี้เปิดผิด
มันต้องมีที่เสียบ
อืม
มันมีที่ปัก
จริงๆกาแฟอร่อยก็บอกว่าไม่ต้องหวานมากอ่ะ กาแฟจืดๆดี
พอได้อยู่ครับ
พอได้ฮะ
แต่ไม่ถึงที่สุด
แต่ไม่ถึงที่สุด อ่า คิดว่าอยู่นี่หลายวันเดี๋ยวคงไปหาที่ถึงที่สุดได้